Gunfight Arena มายิงกันในช่วงคริสต์มาสงั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่หว่า ไอ้ยา เอ้าจบเกมแล้วเหรอ ยังไม่ทันเล่นเลย โหมีคนเล่นจนเวล 44 เลยเหรอ เอ๊ะเขามีให้โหวตด่านด้วยแฮะเอาด่านอะไรก่อนดี ด่านนี้ก็ได้ เอ้ย มีของประจำวันด้วย โคตรเจ๋ง 1,000 เครดิตเหรอ รับมาก่อนแล้วกัน แล้วมันเล่นไงวะเนี่ย โอ้โห มุมมองสุดสมจริง นี่มันอะไรกัน ถึงเวลาลากหัวคมๆ เอานั่นเพื่อนดีกว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหปืน แป๊บนึงดีใช้ได้เลยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ไงลากหัวคมๆไปหนึ่งตัว โอ้โห เดี๋ยวเพิ่งเข้ามาทำไมมันเดือดจังวะ ว่าแต่เราต้องไปไหน เฮ้ย เอาหนึ่งอุ้ย ข้าศึกข้าศึกสวยกระสุนหมด ดีโลน ยิงยิงเอ้าโดนเฉย <laughs> สเปรย์หมดแม็กยิงโดนเฉย อุ้ยแป๊บนึงผมต้องเข้าไปปุ๊บกระโดดพีกนี่ไงหัวแตก อีกตัวอีกตัวบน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 เยอะจังวะหนีก่อนหนีก่อนนี่วิ่งไป reload ไปโคตรเท่ เฮ้ยเอ้าไปไหนวะ ปืนดีดมากเกมนี้ดีดใช้ได้เวล1แล้ว ตรงไหนวะ โอ้มันอยู่ข้างบนกันหมดเลยนี่มันอะไรวะเนี่ยอยากใช้ปืน snipe อ่ะ ถ้ามีปืน snipe น่าจะยิงง่ายกว่านี้ สวยทำไมกระสุนเหลือ17นัดวะเนี่ย นี่ไงหัวแตกเอ้ยอีกตัวอีกตัว เอากระสุนหมดกระสุนหมดใช้ปืนพกก็ได้ใช้ปืนพกนี่ไงปืนพกก็สู้อ๋อนี่บ้านมันนี่หว่านี่บ้านมันนี่หว่าโอ้โอ้ยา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  โอ้โหนี่ทีมเราบุกถึงแคมป์หน้าบ้านเลยเนี่ยโหดไปไหน เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนโอ้ เกือบตาย อุ้ยเอ้ยอีกตัวหนึ่งไอเบคอนไอเบคอนนี่ไงเบคอน ยิงเถื่อนมากเกมนี้อะไรวะเนี่ย เอ้ย โอ้โห เกมโอ้ เดี๋ยวนะ ทำไมพวกนายออกมาอย่างนั้น นี่ไงล่ะหัวผมซวยมุมนู้นหลบ นี่ไงอีกตัวอีกตัวหนึ่งอ๋อเพื่อนเก็บแล้วสวยมาก โอ้โหผมตาย นี่แหละเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากคิดวันคริสต์มาสทั้งทีก็ยิงแหลก ยิงกันในวันคริสต์มาสเป็นอะไรที่สนุกมาก เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยแก มาจากไหน เฮ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมด นัดเดียวโอ้ยเกือบตาย รีเลือดก่อนรีเลือดก่อนเกมนี้รีเลือดได้ด้วยโคตรดี นี่สเปรย์หมดแม็ก เรื่องถนัดผมเลย นี่ Phantom Main รู้จักว่า Phantom Main นี่ไง Phantom Main ผู้เล่นวาโลมาเล่นเกม Roblox อย่างนี้แหละ โอ้โห โอ้อะไรวะล่ะ โอ้โอ้ผมจะตายผมจะตายเดี๋ยวนะจะตายแต่เลือดเต็มวัด ห้าคืออะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีระเบิดด้วยบ้าไปละ โอ้โหเอมโอ้โหโอ้โหไม่โดนเลยว้าวทุกดอก เฮ้ยใกล้ขนาดนี้ไม่โดนได้ไงวะ ไปสีฟ้าบุกบุกแคมหน้าบ้านมันต่อไปนั่นคืองานอดิเรกของพวกเรา โอ้กระสุนหมดไวยังไม่มันเลย อยากได้ minigun สักกระบอกอ่ะเอาเพื่อนฆ่ามันให้หน่อยเพื่อนเอามันให้หน่อยไอตัวนั้นอ่ะฆ่าได้ปะเออนั่นแหละสวยเฮ้ย นี่สเปรย์สดเลยเดินวิ่งยิงอ่ะรู้จักเปล่า เฮ้ยโอ้โหตรงนั้นเพื่อนไปยืนแคมป์หน้าบ้านอะไรขนาดนั้นแจมด้วย อ้าวตายแล้วนี่หว่า โอ้โหมันอยู่ใน barrier ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า ผมอยากได้ระเบิดสักลูกอ่ะ อุ้ย นี่ไงนี่ไง ไอ้เพื่อนโอ้ย ระเบิดมันจากไหนวะน่ะโคตรแรง นี่เบิร์ดใส่เบิร์ดใส่ยิงไปสเปรย์สเปรย์จุดเออนั่นแหละตาย เฮ้ยมันมี force shield ด้วยโคตรเจ๋ง force shield กดเลข4ใช่ป่าวเว้ยน่าจะใช่เดี๋ยวผมสร้างโล่ให้เพื่อนบ้าง สร้างโล่นี่ไงโอเคอุ้ยเกมนี้ระบบดีมาก <laughs> ทำไมทีมเราโหดจังวะ แคมหน้าบ้านเลย เป็นการคัดสรรทีมที่ balance โคตรๆเลยสีฟ้าอยู่บนตารางกันทุกคน
Hey yo, what the?
เอาปืนกระสุนหมดอีก โอ้ปืนพกเกมนี้มันยิงยากจังยิงไม่โดนเลยเฮ้ย มาจากไหนเนี่ยมาจากไหนกันมาจากไหนกันนี่ถิ่นตูเอ้ยเวล3แล้วเกมอัพไวมากไม่ drop กระสุนให้หน่อยไม่กระสุนเนี่ย drop ละ reload กัน นี่ force shield มีแค่นี้ผมก็ใช้ เอารีบยิงไปหน่อยมาแล้วเพื่อน เฮ้ยกระสุน นี่โอ้โหสู้กับคนลูกผู้ชายวิ่งใส่คนจริงวิ่งใส่เอ้าเพื่อนเรานี่หว่า อุ้ยเสียงระเบิดดันล่าง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โผล่หัวแป๊บเดียวเลือดหายไปครึ่งหลอด ผมรอแคมป์ผมรอแคมป์นี่มุมนี้มุมอร่อยมุมอร่อย นี่มุมอร่อย แต่กระสุนน่ะไม่อร่อยละเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยอุ้ยมันเห็นผมมันเห็นผมถอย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 เดี๋ยวตายเฮ้ยนี่คนจริงวิ่งใส่ นี่คนจริงวิ่งใส่ ซวยกระสุนหมด เออรอดได้ไงวะเฮ้ยแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ เฮ้ยอีกคนเอาซวยกระสุนหมดกระสุนหมดช่วยด้วยช่วยด้วย ว้าว มาอยู่อะไรมุมนี้วะเนี่ยตู นี่ไงลากหัวคมๆเฮ้ยเอาระเบิดไป เฮ้ยโยนไปแล้วโดนไหมไม่รู้ โอ้ยไม่โดนเลยเอ้ยโดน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  อ้าวซวยไม่ตายไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตายสเปรย์หมดแม็ก Phantom Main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  พอละ พอละ Phantom เอานี่ไปแทนแล้วกันระเบิดน้อยหน่ะให้ ซวยมันเดินออกทัน อุ้ย เอ้ยมันไม่โอ้โหโอ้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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นเพื่อนใจเย็นแหมตายไปได้ เหลือเวลาอีก2 นาทีเกมบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหเยอะมากอุ้ยกระสุนหมดทำไมปืนนี้กระสุนหมดไวยังเอ้ยเพื่อนเปิด barrier แล้วเพื่อนเปิด barrier แล้ว เอาเฮ้ยซวย เพื่อนยิงมันโอ้โหโคตรนัว เกมอะไรไม่รู้แต่ผมว่ามันดี มา ขอสักหน่อยขอปืนนี้เลยแล้วกัน อุ้ยเพื่อนอย่าบัง เออเรียบร้อยโดน อุ้ย อุ้ยหลบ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 เดี๋ยวตายโอ้เอ้า เอาสวยกระสุนหมดกระสุนหมดเฮ้ยจุกจุกจุก <laughs> ไม่โดน เฮ้ยโอเคก็ถือข้าวไป40 ตัวก็พอได้อยู่แหละ เฮ้ยเพื่อนไหนๆก็วันคริสต์มาสทั้งทีขอเล่นในฐานวันคริสต์มาสหน่อย เฮ้ยเพื่อนเราเล่นซันต้าวิลเลจกันไม่ได้เหรอใจร้ายจัง โว้เพื่อนไม่เข้าตีมันเลยอ่ะวันคริสต์มาสก็ต้องยิงกันในคริสต์มาสดิ โอ้โห โอ้ยโล่มันจะพังเราตั้งโล่ใหม่ตั้งโล่ใหม่โอเคตั้งทาง นี่ไงไปอีกหนึ่ง นี่ไงไปอีกหนึ่ง เวล7ละเร็วอัพไวมาก เฮ้ยผมอยากได้กระสุนอะ กระสุนกระสุนกระสุน
หายตัว
อ้าวหายต่อหน้า โอ้ เหลือ30 วิสุดท้ายเพื่อนเราต้องกันเราต้องอย่าให้มันออกมา Camper moment เฮ้ยขว้างระเบิดไปแล้ว เออนั่นแหละยิงเออ เออ นัวมากเกมอะไรวะเนี่ย โอ้โหกระสุนเหลือ6 นัดทำอะไรได้ เฮ้ยพีชีพ <laughs> ได้ด้วย เพื่อนอยากได้คริสต์มาสอะเพื่อนเล่นคริสต์มาสได้ไหม เอาได้เหรอ ดีจัง อุ้ย map สวยเวอร์ นี่ดิสิ่งที่ทุกคนรอคอยเล่นตามธีม มายิงกันในคริสต์มาสดีกว่า เฮ้ยโอ้เป็นโหมดนี้ด้วย King of the Hill ใช่ป่าวะใช่ แล้ว King of the Hill นี่มันยึดไงวะอ๋ออยู่ในโซนนี้ก็ถือว่าอ๋อเอาแต้มไปเรื่อยๆเล่นก็ไม่เข้าใจยากเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมเห็นใครหายหรือเปล่า